อย่าเป็นเกมเมอร์ อย่าเป็นสตรีมเมอร์ สตรีมเกมในมือถือและ ไอแพด ง่ายๆ ทำยังไง ไปดูแอปที่ผมจะใช้สตรีมนะครับมีชื่อว่า Omlet Arcade นะนะครับหน้าตาแอปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ไปที่แอปก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะสร้างบัญชีตั้งชื่อถัดไปเลือกเพศตามปกติเลยครับ
ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนต์ตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกย ขอให้เธออย่าไป หลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไง
พอมาถึงหน้านี้เนี่ยกดที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับสตรีมเกมเรากดเข้าไปจากนั้นนะครับสตรีมไปยังช่องทางไหนให้ล็อกอินช่องทางนั้นเอาไว้นะสตรีมไปยัง Facebook พอล็อกอินให้กดถัดไปนะครับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะสตรีม rov
ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนต์ร้ายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมาลึกกึกเกยกึกเกย
กดปิดลายน้ำนะเสร็จ
ขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไง
จากนั้นนะครับก็ให้กดเริ่ม อันนี้จะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะครับสีแดงเนี่ยก็จะพูด
ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู
กับคนดูได้นะเป็นสีดำอย่างนี้
นึกถึงแต่กู
แสดงว่าปิดไมค์ของเรานะครับพอเริ่มสตรีมปุ๊บ
รัก
จากนั้นนะครับไปที่เกมที่เราจะสตรีมเนาะ
ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนต์ร้ายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกย
นี่นะครับเดี๋ยวเราไป test กันซิว่าที่เราสตรีมไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเข้าหรือเปล่าไปที่หน้าโปรไฟล์ สังเกตว่าตอนนี้เสียงก็จะมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบกดหัวใจกดติดตาม
ขอให้เธออย่าไป
ว้าวแล้วก็ไป
หลงรักใคร